ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
อาหยาง เจ้าเป็นอะไรไป
จู่ๆข้าก็เห็นกูช้างเกออยู่ในเศษเสี้ยวอนาคตของเสี่ยน้องหญิงเรา ไม่ได้คิดไปเองแล้วชายคนนั้นเป็นผู้สืบทอดวิชามาแน่ๆ ไม่ได้การละ สถานการณ์ศิษย์น้องหญิงอันตรายเกินไป เราจะต้องเตือนนางไม่งั้นนางคงคิดว่ากูช้างเกอเป็นพี่ชายที่ดีแน่ๆ
อาหยาง เรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มาก เจ้าต้องคิดให้รอบคอบ หากบูมบามเกินไปจะกลายเป็นความเสี่ยง ถ้าหากถูกกูช้างเกอจับได้เข้าแล้วก็ เกรงว่าแม้แต่ตระกูลจือเองก็คงช่วยเจ้าไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้นางเชื่อใจกูช้างเกอมาก นางต้องคิดว่าเรากำลังปั่นให้เกิดความแตกแยก จนตีตัวออกห่างแทนแน่ๆ
ศิษย์พี่ข้าตัดสินใจแล้วถ้าข้ายังประวิงเวลารอต่อไปอีกหน่อยเกรงว่าศิษย์น้องจะเป็นอันตรายเอาได้ ใช่แล้วศิษย์พี่ใหญ่ท่านได้รับน้ำมาจากทะเลสาบแห่งการกลับชาติแล้วใช่ไหม ตราบใดที่เราทำให้ศิษย์น้องดื่มลงไปได้ ความทรงจำก็จะกลับมาข้าเชื่อว่านางจะต้องยืนอยู่เคียงข้างเราแน่
เจ้าคิดจะ บังคับนางตรงๆเลยหรือ บังคับให้นางดื่มน้ำจากทะเลสาบแห่งการกลับชาติเนี่ยนะ
ฮ่า ข้าเองก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นหรอกแต่ศิษย์น้องไม่มีทางเชื่อเราแน่ แล้วเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว คงต้องเป็นไงเป็นกันแล้วละ ถึงจะมองเห็นวันคืนที่สดใสได้ ตอนนี้ ปัญหาก็คือการตามหาศิษย์น้องหญิงนี่ละ
ข้ารู้ว่าตอนนี้นางอยู่ที่ไหน ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวข้าจะล่อให้นางมาที่นี่เอง ถึงตอนนั้นเราต้องรวมพลังกัน ไม่ว่านางจะมีไพ่เด็ดแค่ไหน ก็ต้องรับมือให้ได้
ฮ่า ได้มาเพียบเลยนะเนี่ยแหวนเก็บของของข้าเต็มหมดแล้ว ตอนนี้ข้าก็อยู่ในระดับกึ่งปราชญ์แล้ว ถ้าข้าสามารถขัดเกลาวัตถุจากสวรรค์เหล่านี้เพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของข้าได้แล้วก็ ก็น่าจะสามารถหาเบาะแสของเจอหยางเจินจินได้แล้ว แต่ข้าก็ยังไม่รู้ว่าแผนของกู่ฉางเกอ เป็นยังไงกันแน่ หืม คนโง่ที่ไหนกำลังรักษาตัวแบบไม่ปิดบังลมหายใจกันนะ ฮึบ เขาคือ ชายที่ออกมาจากหินคนนั้นนี่
อื้อ บ้าเอ้ย ครั้งนี้ข้าประมาทเกินไปจริงๆ ไม่คิดเลยว่ากูช้างเกอจะปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ เขาคือผู้สืบทอดวิชามารจริงๆด้วย คิดจริงๆหรือว่าหลอกคนทั้งโลกได้แล้วจะหลอกข้าได้ ไม่ใช่แค่ลักพาตัวเสี่ยวอี้ไปเท่านั้นแล้ว แต่ยังใส่ร้ายน้องจือหยาง แต่ตอนนี้ เจ้ายังจะคิดฆ่าคนด้วยมีดที่ยืมมาจากคนอื่นอีกเหรอ เป็นแผนการที่ป่าเถื่อนสิ้นดี ฮึบ
เขาหมายความว่ายังไงน่ะ กูช้างเกอเป็นผู้สืบทอดวิชามารจริงๆเหรอ เป็นไปไม่ได้ หากเขาเป็นผู้สืบทอดวิชามารจริงๆ เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับผู้สืบทอดวิชามารหลายต่อหลายครั้งได้ยังไง เมื่อกี้เขาบอกว่าจือหยางเหรอ
ข้างหน้านี้คือเทือกเขาเหิงเย่ของดินแดนโบราณซวนอู จือหยางเทียนจินอยู่ในพื้นที่ข้างหน้านี้แหละ ทุกคนปิดล้อมพื้นที่เอาไว้ และไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปได้ทั้งนั้น ขอรับนายท่าน
รับทราบนายน้อยฉางเกอ
ทางตระกูลจือเองก็น่าจะเริ่มลงมืออะไรบ้างแล้วสินะ คงต้องระบายโชคออกไปสักหน่อย พลังศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิดของลูกหลานแห่งโชคเหล่านี้มีประโยชน์มากจริงๆ แม้แต่ชินอู่หยาก็ไม่สามารถตรวจจับลมหายใจแห่งการกลับชาติมาเกิดได้ ไม่รู้ว่าเขาได้รับมรดกพรสวรรค์แบบใดมากันแน่นั้นเนี่ย
หืม เขาหมายความว่ายังไง
เฮ้อ นี่คือความเคารพระหว่างคู่ต่อสู้ สุดท้ายแล้วไม่มีใครในรุ่นเราที่สามารถรับมือกับเขาได้นอกจากข้าอีกแล้ว
แน่ใจหรือว่านั่นไม่ใช่รูปลักษณ์ที่เป็นอันตรายนะ
หืม นั่นมัน นกโง่ของเซียนเอ๋อ
ศิษย์พี่ใหญ่ ในที่สุดท่านก็กลับมา เป็นยังไงบ้าง ตรวจสอบแน่ชัดหรือยัง
เป็นกู่ฉางเกอจริงๆ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้สืบทอดวิชามารตัวจริง
ข้าสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นผู้สืบทอดวิชามารจริงๆ
ใช่แล้ว รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ ไม่คิดเลยว่าเขาจะซ่อนมันไว้ได้ดีขนาดนี้ เขาหลอกลวงทุกคน การจับตัวและสังหารองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ใส่ร้ายหญิงซวง และยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเขาเทียนหวงกับเขาฝอซาน ทั้งหมดเป็นแผนของเขา อัจฉริยะมากมาย ต้องตายไปด้วยน้ำมือของเขา แถมตอนนี้ยังแสร้งทำตัวเป็นบุคคลผู้ชอบธรรมอีก ไหลยังอายสิ้นดี
พอได้แล้ว หุบปากไปเลยนะ พวกเจ้าไม่มีหลักฐาน ยังคิดใส่สีตีไข่ใส่เขาอีกเหรอ เจ้า นี่เจ้า ทำไมศิษย์น้องกูเซียนเอ๋อ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ พวกเจ้าเลิกเสแสร้งกันได้แล้ว รักษาโดยไม่ปิดบังลมหายใจ ปากก็พูดถึงแต่กูช้างเกอ นี่พวกเจ้า จงใจจะล่อข้ามาสินะ คิดจะสร้างความขัดแย้งระหว่างเรางั้นเหรอ จะใช้ข้าเพื่อกำจัดเขาสินะ งั้นพวกเจ้าก็คงคิดว่าข้าโง่มากสินะ เฮ้อ ศิษย์น้องเซียนเอ๋อ ข้ากับศิษย์พี่ใหญ่กำลังทำเพื่อเจ้าอยู่นะ หรือว่าเจ้าไม่รู้สึกคุ้นเคยจริงๆ เมื่อได้เห็นเรา ฮึมความรู้สึกคุ้นเคยน่ะไม่มีหรอก มีแต่ความรู้สึกอยากจะอาเจียนนะสิ พูดมาสิ ก็อย่างที่เจ้าได้ยิน กูช้างเกอคือผู้สืบทอดวิชามารที่แท้จริง ไม่ช้าก็เร็ว เขาจะต้องโจมตีเจ้าและกลืนกินแก่นแท้และทุกสิ่งที่เป็นของเจ้าแน่ และตัวตนของเจ้าคือศิษย์น้องหญิงของข้ากับศิษย์พี่ใหญ่ในชาติก่อนไงล่ะ แต่เจ้ากลับไม่รู้เรื่องนี้เลยสักนิดเดียว ศิษย์น้องอย่าดื้อรั้นไปเลยนะ จงดื่มมันแล้วเจ้าจะสามารถฟื้นคืนความทรงจำทั้งหมดและเข้าใจทุกอย่างเอง น้ำของทะเลสาบแห่งการกลับชาติบ้าบออะไรกันข้าไม่เชื่อ ต่อให้อนาคตของข้าจะเป็นเช่นนั้นข้าก็ยอม กูช้างเกอต้องการทำลายเจ้าแต่เจ้ากลับหันดาบเข้ามาหาข้าเนี่ยนะ ถ้าเจ้ายังดื้อรั้นอยู่แบบนี้ ก็อย่ามาโทษว่าเราใจร้ายเลยนะ
อาหยาง ลงมือสุดกำลัง รีบสู้ให้จบอย่าให้ยืดเยื้อ
ได้ งั้นเรามาปลุกศิษย์น้องกัน ดาบซานช่ายชิงเอี้ยนย่า ย่า อ้า
ย่อ ข้าตรึงไว้ให้แล้ว อาหยางเร็วเข้า
นี่เจ้า กลิ่นอาวุโสสูงสุด ดื่มมันซะแล้วเจ้าจะรู้เอง
จะให้กินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงย่อ
เออ
อาหยาง กูฉังเกอ เจ้าหาเราเจอได้ยังไง ฮึบ เป็นยังไงบ้าง
กูช้างเกอ พวกเขาเอาแต่บอกว่าท่านคือผู้สืบทอดวิชามารแถมยังแสดงเศษที่แห่งความทรงจำให้ข้าดูด้วยข้า
ก่อนหน้านี้เจ้าก็มั่นใจแล้วนี่ ทำไมถึงยังลังเลอยู่ล่ะ แค่เชื่อในตัวเองก็พอ
เชื่อใจตัวเอง ศิษย์น้องเต๋าเซียนอย่าไปหลงเชื่อคำโกหกของเขานะเขาพยายามจะขโมยตัวตนที่แท้จริงของเจ้า
ฮึ ก็ได้ ข้าคงอดใจไม่จัดการกับพวกเจ้าไม่ไหวแล้วในเมื่อพวกเจ้าเล่นแรงกันขนาดนี้ เจ้าไม่ต้องทำอะไรนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าที่จะจัดการพวกเขาเอง ข้าจะทำให้พวกเขาปล่อยตัวเสี่ยวอีมาให้ได้
มันเป็นแผนการสมคบคิดของพวกเขาจริงๆสินะ กูช้างเกอจะทำอะไรข้าได้ยังไง เขาเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจมากขนาดนี้เขาไม่เคยโกหกข้าเลยด้วยซ้ำ
ศิษย์น้องอย่ารอช้า ลุยไปด้วยกันเลย
ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามเราจะต้องทำให้ศิษย์น้องดื่มน้ำจากทะเลสาบแห่งการกลับชาติให้ได้
อย่าฝันไปหน่อยเลยฮ่า ย่า ป่านนี้แล้วยังจะโกหกอยู่อีกเหรอแท้จริงแล้วเจ้าไม่ได้บาดเจ็บ เจ้าคือผู้ที่บงการทุกสิ่ง
น่าขัน นั่นเป็นเพราะพวกเจ้าอ่อนแอเกินไปต่างหาก วิถีเซียนไหลจุดจบ ย่า อื้อ ศิษย์พี่ใหญ่ กูช้างเกอข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าอีกแล้ว ย่า ผนึกมือยักษ์หงเหมิน ไม่ไว้ชีวิตข้า นี่เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครกัน ย่า อะไรกัน ตื่นดีหรือยังล่ะ เออ ทางนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ดูเหมือนว่าจะเจอจือหยางเทียนจินแล้วนะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ทางนั้นจะเป็นยังไงบ้าง
จือหยางเทียนจิน เจ้าสมคบคิดกับผู้สืบทอดวิชามารสังหารสาวกคนอื่นๆแล้วยังคิดจะกำจัดเทพธิดาแห่งตระกูลจืออีก ยังคิดจะก่ออาชญากรรมอะไรอีกล่ะ เจ้าป้ายสีให้ผู้อื่น เจ้านั่นแหละที่เป็นคนทำ ฮึบ กำลังจะตายอยู่แล้ว ยังคิดจะใส่ร้ายข้าอีกเหรอ กูช้างเกอ อย่ามาแสแสร้งไปหน่อยเลย เจ้านี่มันน่าสะอิดสะเอียนจริงๆ ย่อ ศิษย์พี่ใหญ่
ข้าเกรงว่าระดับของกูฉางเกอมันจะมากกว่าที่เราเห็นซะแล้วสิ เจ้าจะต้องระวังเขาให้ดี
เจ้าลองเล่นกับมันดูสิ ศิษย์พี่ใหญ่
อาหยางรีบหนีไป บ้าเอ้ย ถ้าสมบัติเกียวเทียนปรากฏขึ้นที่นี่ มันจะดึงดูดความโลภของโลก สถานการณ์ของเราก็ไม่ต่างอะไรกับผู้สืบทอดวิชามานะสิ แต่ถ้าไม่ใช้ จือหยางก็จะ ย่า โอ้ น่าสนใจดีนี่นา ช่างเป็นสมบัติที่ล้ำค่าจริงๆฮ่า เจ้าไม่กลัวที่จะตกเป็นเป้าของสาธารณะเลยงั้นสิ ตอนนี้ใช่เวลาที่จะต้องมากังวลเรื่องนั้นซะที่ไหน พวกพ้องสำคัญที่สุดสำหรับข้า เจ้าคิดว่าทุกคนเขาเลือดเย็นและโหดเหี้ยมเหมือนกับเจ้าหรือไง เพียงเพื่อประโยชน์ส่วนตนถึงกับโจมตีน้องสาวของตนเองได้
การแสดงพิเศษมาถึงแล้ว
ทุกคนดูนั่น อยู่อย่างเทียนจินนี่
ในที่สุดก็เจอตัวสักที
แย่แล้วมันเจอเราแล้ว ศิษย์น้องเราต้องรีบหนี ดูเหมือนเจ้านั่นจงใจใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ใช้เรื่องความชอบธรรมมาสังหารเจ้ากับข้า เรายังไม่มีหลักฐานอะไรแน่ชัดที่จะพิสูจน์ตัวตนของเขา ตอนนี้ เราจะสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะ ดูท่า
ศิษย์พี่ ดูเหมือนว่าวันนี้ เราคงจะหนีไปไม่ได้ง่ายๆแล้วละ สถานการณ์ในตอนนี้เป็นหนึ่งในแผนของเจ้าด้วยสินะ นี่เราทั้งคู่ต้องจบลงแบบนี้งั้นเหรอ ศิษย์พี่ใหญ่ ท่านรีบหนีไป เป้าหมายของเขาคือข้า ไม่ต้องสนใจข้า ข้าจะยื้อเวลาไว้ให้เอง
อาหยางทำอะไรนะ อย่าทำอะไรโง่ๆนะ รีบหนีไปกับข้า
ดูสิ นั่นเป็นคนที่ไปลอบสังหารท่านเทพธิดาตระกูลจือนี่
นั่นเขานี่ แย่แล้วอาหยางเราต้องรีบ
ศิษย์พี่ ท่านเก่งกว่าข้าเสมอมา แถมฉลาดกว่าข้าด้วย ตราบใดที่ท่านยังอยู่ จะต้องช่วยศิษย์น้องของเราได้ในสักวันหนึ่งแน่ อีกอย่าง ท่านยังมีศิษย์น้องหวันเอ๋ออยู่นี่ นายยังรอท่านอยู่นะ ไปซะ
อาหยาง
ไป
โถ่เว้ย
เหล่านักพรตทุกท่าน เจ้าโจรนั่น มันกำลังจะหนีไปแล้ว รีบตามไปเร็วเข้า ลุยพร้อมกันเลย จับเขาไว้
เจ้าพวกโง่ หลีกทางไปซะ ย่า
อ้า
จงใจดึงคนเข้ามาหาเรา ข้าไม่สามารถหนีไปได้ถ้าไม่ฆ่าพวกเขาเลย ถ้าข้าฆ่าพวกเขาตอนนี้ข้าก็จะถูกยืนยันตัวตนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างแน่นอน อาหยาง ข้ามาไร้ความสามารถเอง ขอโทษนะ
ปราณหงเหมิงเจอย่า
อย่าเพิ่งวู่วามไป เขายังมีวิธีป้องกันตัวอยู่อีก ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีของวิเศษแบบนี้อยู่ในมือด้วย
หืม มีหน้าล่ะตระกูลจือถึงให้ความสำคัญกับเจ้านัก ผู้ช้างเกอข้ารู้ว่าสิ่งนี้คงไม่สามารถจัดการกับเจ้าได้หรอก แต่ว่า แต่ข้าเชื่อว่าสักวันข้าจะเก็บเจ้าได้แน่ <laughs> ถ้าหากวันนั้นมาถึง ข้าหวังว่าเจ้าจะมีปัญญานะ หากไม่แล้วก็ ข้าจะทำลายมันซะ